วันนี้จะมารีวิวกระบะ Extender แคบยกสูงรุ่นท็อป กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน แต่ระบายความร้อนได้ดี ไฟหน้าให้มาสามดวง ไม่รู้จะให้มาทำไมเยอะแยะ แต่สว่างโคตร
Wow.
ไฟ Daytime Running Light ให้มาสองเส้น มีไฟเลี้ยวด้านใน ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ลายทูโทน เอ๊ะ เปื้อน ไฟท้าย แอล อี ดี กระบะท้ายสีดำ ไม่รู้จะให้มาทำไม แต่ดูสวย กระบะท้าย ใหญ่ ยาว ขนเยอะ ภายในกว้างพร้อมเบาะหนังสีทูโทน โปรโมชั่นช่วงนี้ รับรถจ่าย สามพันเก้าร้อย บาท
Wow.
ไม่รู้จะจ่ายไปทำไม แต่คุณได้รถขับแน่นอน สนใจอยากมีรถขับ ติดต่อได้เบอร์นี้ ด้านล่างเลยค่ะ